ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆ ทีเด็ดแม่นๆ แบบโคตรเซียนเรียกพ่อ อาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ
สวีดัสสวัสดีมาพบเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เฮียช้างจะพาพบคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์พบลินคอล์นซิตี้ ในศึกลีกวันอังกฤษในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที ซันเดอร์แลนด์เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของลินคอล์นซิตี้ ซันเดอร์แลนด์เองพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วเป็นเกมที่สามติดต่อกัน และเป็นทีมรองจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ ทางฝั่งลินคอล์นซิตี้ปลดล็อกตัวเองมาได้ในเกมที่แล้วเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด ความมั่นใจของทีมนั้นกลับมาอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามที ภาพรวมของผลงาน ซันเดอร์แลนด์ก็ยังดูดีกว่า ซันเดอร์แลนด์ต้องการสามแต้มเพื่อกลับมาขึ้นเป็นจ่าฝูง เฮียช้างหล่อมากฟันธง ซันเดอร์แลนด์มีแต้มแน่นอน จัดไป
ก่อนจากกันวันนี้เฮียช้างหล่อมากฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ